กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะวันนี้นะคะน้ำมาสอนสูตรนะคะสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่น้ำคำนวณมาเล่นเองแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะเทสแล้วนะคะว่าใช้ได้จริงเลยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะไปสอนสูตรกันนะคะฝากพี่ๆกดติดตามกด Subscribe ช่องให้น้ำด้วยนะคะน้ำจะได้มีกำลังใจนำสูตรและแนวทางมาแบ่งปันพี่ๆอีกนะคะสูตรแต่ละสูตรตัวนี้นะคะไม่ได้ใช้เฉพาะยี่กีนะเอาไปใช้กับหวยรัฐนะคะแนวทางรัฐแนวทางฮานอยแนวทางลาวได้หมดนะพี่ๆหรือใครขี้เกียจคิดนะคะเราก็มีกลุ่มแนวทางนะคะให้เข้าฟรีนะคะกลุ่มแนวทางนี้นะคะมีแอดมินนะคะวางแนวทางให้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นเพจน้ำนะคะน้ำมีเพจนี้เพจเดียวฝากพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะน้ำลงแนวทางต่างๆไว้ให้พี่ๆในนี้นะสูตรวันนี้ปัก10ล่าง5ตัวนะคะวิธีการเล่นคือตอนนี้เลยกด2ตัวล่างนะคะ ลูด หน้านะคะ ทุนนะคะทุน1บาทนะทุน1บาทนะคะอยู่ที่50นะคะกำไรต่อรอบนะคะอยู่ที่40บาทนะคะนะ น่าจะเห็นกันอยู่เนาะไม่เห็นก็ฟังเสียงเอาละกันนะคะวันนี้นะคะน้ำใช้ผลของค่ายทองนะคะหรือว่าค่ายไลท์ค่ายสีน้ำเงินนั่นแหละนะคะพี่ ตัวนี้เลยนะคะที่น้ำนำมาใช้นะคะน้ำจะเริ่มคำนวณรอบนะคะรอบแรกคือรอบนี้เลย รอบนะคะรอบเขียนตรงนี้นะคะรอบที่34นะคะเพื่อที่จะนำมาคำนวณให้พี่ๆดูนะคะว่าสูตรตัวนี้มันเข้าดีใช้ได้จริง สูตรแต่ละสูตรนะคะไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะสามารถกลับไปดูสูตรเดิมได้นะคะวันนี้นะคะสูตรแบบนี้นะคะคำนวณง่ายใช้ได้จริงนะคะ ก็คือการใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อยนับไป5ตัวนะคะ4 5 6 7 8นะคะเรานำไปได้รอบที่35นะคะ35เรามาดูผลนะคะคือ779นะคะ86เข้าไหม เข้านะคะเพราะมันเป็นปัก10ล่างนะคะถัดไปนะคะก็ใช้เหมือนเดิมนะคะร้อยบนนับไป7 8 9 0 1นะคะ อย่าลืมนะคะกลางคลิปนะคะมีเทคนิคอีกหนึ่งนะคะ สูตรตัวเนี้ยไม่ได้แบบมันคงที่จริงนะคะแต่มันจะมีดัดแปลงเล็กน้อยให้พี่ๆดูจนจบนะ นะคะเรามาดูผลรอบที่36นะคะ36นะคะก็คือนะคะ96913นะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ย1เข้านะคะถัดไปเหมือนเดิมนะคะ9 10 11 12 13ผลรอบ37นะคะคือ50097นะคะ เรามาดูซิผลที่ออกคือ97นะคะเข้านะคะ ถัดไปนะคะเหมือนเดิมนะคะร้อยบนนับไป5 6 7 8 9นะคะผลรอบที่32คืออะไรผลรอบที่32คือ โอ้ย38นะคะขออภัย86309นะคะ86309นะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ย รอบนี้นะคะหลุด1รอบนะคะหลุด1รอบไม่เป็นไรนะคะอย่าหลุดติดกัน3รอบนะคะถ้าหลุดเกินติดกัน3รอบให้พี่พักก่อนนะคะ ใช้นะคะร้อยนับไปเหมือนเดิมนะคะ8 8 9 10 11 12นะคะขออภัยนะ39นะคะผลที่ออกคือ7 5 9 7 6นะคะ ผลรอบนี้ก็หลุดเหมือนกันหลุดนะคะหลุดไม่เป็นไรนะคะไปต่อนะคะไปต่อถ้าหลุดต่อการ3รอบคือหยุดเลยนะคะ7 8 9 10 11นะคะเรามาดูซิรอบที่40เข้าหรือเปล่าเอ่ย40ผลที่ออกคือ4 5 8นะคะ9 7เข้าไหม เข้านะคะ9เข้านะ ถัดไปเหมือนเดิมนะคะ4 5 6 7 8นะคะผลรอบที่41ออกแล้วนะคะคือนะคะ088นะคะ85นะคะ เข้าหรือเปล่านะคะ8เข้านะคะถัดไปนะคะ41นำไปเล่น42นะคะพี่41ผลรอบที่41นำไปเล่น42นะคะ วิธีการนะคะก็คือ ถ้าเจอศูนย์แบบนี้นะ เรานับขึ้นเลยนะคะเรานับขึ้นไปเลยบวก1ไปเลยนะคะนั่นก็คือ1 2 3 4 5นะคะ นะถัดไปนะคะรอบที่42นะคะ เรามาดูผล2 3 6 5 9นะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ยนะคะ5 9 5เข้านะคะโอเคถัดไปนะคะร้อยบนนับไปเหมือนเดิม2 3 4 5 6นะคะ43นะคะ8 2 6 6 2นะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ย6เข้านะคะ ที่มาเทสที่มาเล่นให้ดูแบบนี้นะคะเพราะว่ามาเล่นให้ดูว่าเล่นจริงนะคะสูตรตัวนี้เอาไปใช้ได้จริงเล่นได้จริงนะคะก็เลยมาเทสให้ดูว่าเข้ากี่รอบนะคะก็ส่วนมากก็จะเทสให้ดูไม่เกิน10 12 13 14 15รอบประมาณนี้นะคะก็จะมาเทสสูตรให้ดูประมาณนี้เผื่อพี่ๆที่นำมาไปใช้กันนะคะจะได้ไม่ คิดให้ปวดหัวเนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย8 9 10 11 12แต่ถ้าทางที่ดีคือเทสก่อนนั่นแหละนะคะ มาดูรอบที่44นะคะผลรอบที่44คือ110นะคะ22นะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ย2เข้านะคะพี่ๆนะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เราก็ใช้หลักร้อยนะคะนับไปเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5นะคะพี่ๆผลรอบที่45นะคะออกหรือยังนะคะออกแล้วนะคะรอบ45นะคะล่าสุดเลยนะคะบ่าย20ก็คือ81736นะคะ81736โอเค 81736นะคะรอบนี้เข้าไหมเข้านะคะพี่ๆนะโอเคนะคะตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรนะคะปัก10ล่าง5ตัวนะคะลดต้นทุนในการเล่นนะคะ ปักนะคะสูงสุดได้ไม่เกิน6ตัวนะคะถ้าเป็นวินนะคะถ้าเป็นสูตรวินได้ไม่เกิน8ตัวนะคะพี่ๆนะ แล้วจะเราเอาไป adapt ใช้ได้เลยนะคะว่าจะลดต้นทุนยังไงนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะได้กำไรน้อยดีกว่าไม่ได้นะคะนั่นคือการเล่นนะคะนะถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำมาตอบนะคะทุกคอมเมนต์หรือทักไปพูดคุยสอบถามกับน้ำในเพจได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะหาสูตรแล้วก็แนวทางดีๆมาฝากพี่อีกนะสวัสดีค่ะ